สวัสดีค่ะน้องส้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง
เออ
วันก่อนไปมีคนฝากความคิดถึงมาให้พี่แก้วกับพี่แปม
ว้าว
เป็นแฟน เป็นแฟนคลับเลยนะซึ่งเจอกันโดยบังเอิญเลย
จริงป่ะ
คือส้มเนี่ยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปที่เขตคลองสามวา
ค่ะ
ไปเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาค่ะ
อืมอืมอืม
ไป ไปให้ ให้บริการประชาชนพร้อมกับหน้ากากอนามัย
เออ โอ้โหใจบุญ
ท่านผอ. อะไรเงี้ย
ดูสิสวยด้วยใจบุญด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วท่านผอ.ก็ลงมารับ พี่ๆก็ลงมารับ น่ารักมาก ก็พาตระเวนในเขตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปในหนึ่งห้อง เจอพี่ผู้ชายหนึ่งคน เป็นสัสดี
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอะต้องฟังอะไร เขาไม่รู้ว่าส้มเป็นใครก่อนนะทีแรกอะเขาก็ไม่รู้
อ่ะอ่ะอ่ะ
พอส้มพูดปุ๊บ แล้วบอกชื่อปุ๊บ เขาโอ้ยติดตามอยู่เลยชอบมาก
ว้าว
เขาบอกเขาชอบมากเพราะเสียงเพราะ
น่า
และเขาบอกว่าทุกวันเสาร์เขาจะต้องขับรถแล้วเปิดพี่แก้วกับพี่แปมฟัง เพื่อฟังว่าร้านไหนอร่อยเขาจะไปทานตาม
โอ้โห
ร้านที่พี่พูดให้ฟังจริงๆเลยค่ะเป็นพี่สัสดีนะคะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะอ่า
อยู่ที่เขตคลองสามวา
อืม
ชื่อพี่วิโรจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวิโรจน์น้องวิโรจน์สิ
น้องวิโรจน์อ่ะถ้าเป็นนะถ้าน่าน่าจะเป็นพี่หนูเป็นน้องของพี่
ต้องน้องวิโรจน์เออ
น่ารักมาก เขาแบบเขาบอกเวลาส้มพูดปุ๊บเขารู้เลยจำเสียงได้ เขาบอกเสียงเพราะมาก
อืม
แล้วเขาบอกเขารู้แม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้วนั่นเราพูดกันเรื่องสปาเกตตี้
อ่าอ่าซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศอ่า
อุ้ยนี่แฟนจริงอุ
ใช่ น่ารัก้มากๆ
ยดีใจจัง
เขาบอกเขาขับรถไปเขาต้องฟังพี่แก้วพี่แปมสองคนว่าวันนี้จะพาไปกินร้านไหนเขาก็จะได้ไปแกะรอยตาม
อ่า
โอ้โห น่ารักมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆเขตคลองสามวาทุกท่านด้วยนะคะ
ได้ค่ะน่ารักมากขอบคุณนะคะ ใช่ เอ
ค่ะ
นะช่วงนี้ขอบคุณกันก่อนนอกจากขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะร่วมพูดคุยกัน สี่หกแปดเก้าแปดเก้าเก้า แล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจแบบนี้จะซื้ออะไรทีก็ต้องคุ้มไว้ก่อนคุณผู้ฟังช็อปออนไลน์ที่ช็อปมาเนียคุ้มสุดๆด้วยสินค้าหลากหลายราคาดีการันตีคุณภาพจาก
อือฮึ
เอ็ม คอท พบกับโปรโมชั่นลดสูงสุดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมของแถมอีกเพียบด่วนนะคะด่วนเลยวันนี้ใส่โค้ด เอ ที หนึ่งร้อย หรือว่า เอ ที หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยคุณได้รับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ใช้ได้ตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะคะ
อืม
แฮชแท็ก สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ ช็อปมาเนีย ดอท เอ็ม คอท ดอท เน็ต จ้า
อ่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้ว
จบไปด้วยดี
เดี๋ยว เอ่อ ออกจากรายการปุ๊บก็
ไปช็อปกันเลยค่ะหาส่วนลดด้วย
ช็อปช่วงนี้เราช็อปกันง่ายมาก เราจิ้ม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 ทุกวัน
เออ เขาเรียกอะไรนะ F
โอ้โห
ตอนแรกเนี่ยเนี่ย
F
คุณคุณนายตัวแม่ F เนี่ยเพิ่งไปเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
เขาเอ๊ะไอเราก็พวกโลเท
F คืออะไร
F คืออะไรต้องไป search หาเลยไปถามหลานไอ F F นี่มันคืออะไรอะ <laughs> ด้วยความเชยของดิฉัน
จริงๆตอนแรกส้มก็ไม่รู้พี่แก้วจริง
ใช่ไหม เขาบอกโอ้เนี่ยพี่นี่ไม่ได้ไปช็อปข้างนอกพี่ก็ F ตลอดอ่ะ
ๆอ๋อ F แล้วอะไร F เออ
เจ๊เจ๊ถามไอ้อ๋อเหรอเหรอเหรอเออทำเป็นรู้แต่จริงๆไม่รู้ไม่เคย
จริงมันมีอะไรใหม่ๆมาแต่ก็สะดวกสบายนะพี่แก้วส้มนะกลับไปนะถ้าไม่อยู่สักวันหนึ่งของมากองหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
อ่า อย่าลืมฆ่าเชื้อก่อนนะ
<laughs> ก็ มันเพลิดเพลินนะคะเพราะว่าเราจิ้มโดยการแบบว่าจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะ
เออ อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้โอนตังค์ด้วยเขาก็จะมาเก็บปลายทางใช่เราก็มาถึงปุ๊บเราไม่เคยได้อยู่รับเลยค่ะ
เก็บหน้าบ้านเออ ค่ะ
เขามาถึงปุ๊บเขาก็จะจำได้แล้วเอาวางไว้หน้าบ้านนะครับแล้วก็โอนตังค์อ่าฮะเยอะมาก
เออ แต่ไอ้แบบนี้ก็ต้องระวังคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เพราะมันมีการที่เก็บตังค์ปลายทางแบบนี้แล้วมันมีการที่บางคนบอกไม่ได้สั่งเฮ้ย
อืม ค่ะ อืม
มาได้ยังไงเนี่ยของเนี่ยไม่ได้สั่งแล้วมาเก็บตังค์
อืม อือหือ
เออเช็คกันให้ดีก่อนตรวจสอบกันด้วยบางคนเนี่ยอ้างว่าเอ้ยคนในบ้านคุณนะสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ อ่า
แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่จริง
ใช่ต้อง
พวกมิจฉาชีพก็มีอยู่เออระวังกันด้วยละกัน
ต้องระมัดระวังด้วย ของส้มนี่ก็เดี๋ยวมีคนส่งของมาให้ตามหากันใหญ่หรือว่าใครส่งมา
อืม
ช่วงโควิดก็จะมีเพื่อนๆน่ารักทั้งหลายแหล่น้องๆก็ส่งของกันมาให้อะไรเงี้ยค่ะก็ชิมกันเพลิดเพลินไปนะคะก็จะกลิ้งกันอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ ค่ะ ก็เขาบอกแล้วไงเฉลี่ยน้ำหนักต้องขึ้นช่วง work from home เนี่ย
ค่ะ
ห้าถึงหก กิโลเรื่องชิลๆคุณผู้ฟังมันเรื่องปกติ
สบายสบาย
มันมีความก้าวหน้าบ้างอะในชีวิตเนี่ยมันจะถอยหลังอย่างเดียวได้ยังไงเออมันต้องก้าวหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ คนเราอย่าอยู่กับที่และอย่าถอยหลัง
เออ
<laughs> เราต้องก้าวไปข้างหน้า
<laughs> เราต้องก้าวไปข้างหน้าน้ำหนักก็เช่นกันค่ะ
ก้าวก้าวแบบลดกับก้าวแบบเพิ่มดูเอา
เออ เสาร์ที่แล้ว
ค่ะ
เราคุยกันเรื่องห่อหมก
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงห่อหมกสีย่านคือร้านแม่บุญมา
ค่ะ ค่ะ
ที่ขึ้นราคาจากยี่สิบเป็นยี่สิบห้าบาทแล้วก็จับต้องได้
แต่แต่ ใช่แต่มีแฟนคลับเข้ามาในเพจส้มเขาบอกคุณส้มมามารุ่นหลังแล้ว
อ่า
จริงๆตั้งแต่เดิมเลยนะสิบ
สิบห้าบาท
สิบบาท
โอ้สิบบาทเหรอ
เขาบอกสิบบาทด้วยค่ะ
ดิฉันเอามาเริ่มต้นตอนสิบห้าเออ
ค่ะเขาบอกสิบบาทมีมีแฟนคลับอะนะคะเข้ามาในเพจของส้มแล้วก็บอกว่า
อ่า
อ่ารุ่นยี่สิบห้าบาทเนี่ยรุ่นหลังแล้วของผมนี่ตั้งแต่รุ่นแรกๆรุ่นสิบบาทเลย
รุ่นหลังแล้วเออ รุ่นสิบบาทโอ้โห
โอ้ยาวนานจริงๆนะคะ
ค่ะ และอีกที่หนึ่งที่เราพูดถึงก็คือร้านกิมเล้งที่สี่แยกคอกวัว
ค่ะ
เนี่ยก็เพิ่งรู้จากพี่สาวว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำห่อหมก
ค่ะ
ดิฉันไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีกรอบหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเทคโฮมกันหมดเขาไม่ได้นั่งกินในร้านเขาเลยไม่ทำห่อหมกหรือเปล่า
อ่าฮะ อืม ค่ะ อืม อืม
ทั้งๆที่ความจริงแล้วร้านเนี่ยห่อหมกอร่อยแต่ถ้าเทียบกันสนนราคา
อืม
กระทงเล็กๆเนี่ยห้าสิบบาทแต่ของแม่บุญมาเนี่ยยี่สิบห้า
อืม อืม อืม
คือครึ่งนึงอะ
ค่ะ
นะคะก็เรียกได้ว่าต้องแล้วแต่แต่น้องส้มก็ตามไปจริงๆคุณผู้ฟัง
อ่าฮะ ตามไปตามไป
ตามไปถึงร้านแม่บุญมาเลย
ค่ะตามไปเลย
และนาทีนี้ไม่ใช่แต่คุณส้มนะคะ
ค่ะ
ที่บ้านดิฉันก็ไปซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
และไปแล้วไปเจอเหตุการณ์ที่ว่า เอ่อผู้ช่วย assistant
อา
assistant ของแม่บุญมา ไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
ค่ะ
หยุดไปครึ่งค่อนเลย แม่บุญมาบอก
อ่าวันที่ส้มไปมีสองคนมั้งสองสองคนสามคนรวมถึงแม่บุญมา
สามคนนั่นแหละฉีดแล้วเป็นไข้ไง
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มาช่วยแกสัปดาห์ที่แล้วนี่แกบอกหัวปั่นมากทำไม่ทัน
อืม ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
นะคะเอออ่ะก็เป็นกำลังใจกันละกัน
อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็เลยไปนั่งนึกนอนนึกน้องส้มบอกพี่แก้วห่อหมกที่ไหนอีก
อ่าฮะ
คุณผู้ฟังก็ถามมา
ค่ะ
นึกขึ้นได้ว่ามีอีกร้านหนึ่งที่ไปแล้วก็กินทุกครั้งเลยนั่นก็คือร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟ
ค่ะ หัว หม้อไฟซึ่งถ้าพูดถึงร้านนี้ส่วนใหญ่คนจะนึกถึงปูเลยเนาะปูแบบเขา
อ่า ปูนมสด
นะปูนมสด
ปูไข่นมสดอืม
ทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วแบบเห็นแล้วมันแบบชวนชวนว่าเราจะต้องไปอ่ะ
โอ้
ด้วยภาพที่เขาถ่ายลงนะคะ
ยั่วยวนมากมันยั่วยวน
อ่ะ แล้วแต่พอไปถึงมันมันก็ดีตามภาพจริงๆค่ะ
แล้วคุณภาพเขาดี คือต้องยอมรับในเรื่องของราคากันก่อน
ค่ะ
ว่าอาจจะสูงแต่ที่ร้านเนี้ยเจ้าของร้านทำเองทุกจาน
ค่ะ อืม
พูดได้เลยเนี่ยปูไข่นึ่งนมสดเนี่ย
ค่ะ
มันสูงจริงราคาจริงแต่มันคุ้ม
ค่ะ
มันคุ้มคือนานๆไปกินทีเราอยากก็ไปแล้วเจอกันน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
อืมใช่ ฟินนะคะ
ฟินมาก
ฟินละลายในปากอะค่ะพอใส่เวลาเราจะทานเราเพิ่งเวลาเข้าปากปุ๊บเราอย่าเพิ่งเคี้ยวนะคะเราต้องอมไว้นิดนึงให้มันรู้สึกใช่ให้ให้มันรู้สึกว่ารสชาติเราได้ลิ้นเราได้แตะสัมผัส
โอ้ให้มันนานๆ เออ
รสชาติมันทุกรสที่อยู่ในเนื้อไข่เนื้อปูนมสดว่าแต่ละรสมีรสอะไรบ้างให้แยกลิ้นแยกรสให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลืนค่ะ
อืม โอ้โหเอาให้คุ้มเลยนะ
โอ้โหเอาให้คุ้ม
<laughs> ส้ม <laughs> สั่งมาจานเองเนี่ยกว่าจะได้กินหมดเนี่ยร้อนเลยแต่มันก็ร้อนนะคุณผู้ฟังเพราะของมันมาร้อนๆเลยอ่ะเออแล้วแต่รอนานนิดหนึ่งเพราะว่าแทบทุกโต๊ะก็ต้องสั่ง
ค่ะเออ ค่ะ ต้องสั่งค่ะต้องสั่ง
ก็ต้องสั่งเมนูนี้
ค่ะอ่าฮะ
แล้วเพราะฉะนั้นระหว่างที่รอกว่าจะนึ่งปูไข่ไข่ปูนมสดเนี่ยได้แต่ละจานเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ห่อหมกดิฉันก็จะหมดไปก่อน
ค่ะ
ก็จะสั่งมากินเล่นก่อนก็คือห่อนึงก็ประมาณแปดสิบบาทแต่เนื้อเป็นเนื้อเลยนะ
อ่า อ่า
เนื้อปลาช่อนเนี่ยแบบ
เนื้อนูนๆเลยค่ะเนื้อนูนๆอ่าฮะ
ชิ้นใหญ่ๆอ่ะแบบอือหือ อ่ะร้านนี้นะอันนี้เราเข้าใจตรงกันนะ
นะคะ อ่าเข้าเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกันละโอเคชอบเหมือนกันค่ะก็วันนี้คุณผู้ฟังท่านใดอะนะคะอ่าอาทิตย์ที่แล้วส้มติดเรื่องผัดกระเพราไว้เดี๋ยวช่วงหน้าส้มมาบอกนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามอ๋อมีคำถามมานี่คะพี่แก้วขา
อ่ะเข้าใจตรงกันว่าชอบเหมือนกัน อ่า นะมาแล้วนี่ดิฉันเก็บไว้ให้คุณเลยนะคุณส้ม
ค่ะ ค่ะคำถาม
เขาถามมาตั้งแต่ช่วงที่แล้วแล้วบอกว่าอยากทราบเรื่องขนมปังเวียดนามที่เราเคยพูดแต่ครั้งแรกเลยจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นของคาวหรือว่าเป็นของหวานและถ้าเรานำมาปรับเป็นจะไปใส่แยมใส่เนยเป็นของหวานได้ไหมคนไทยยุคนี้ต้องหาอะไรทำแก้จนจริงๆครับออกจากบ้านก็หมดตังค์แล้ว
ค่ะ
อ่ะต่อ
จริงๆทำได้นะคะเนี่ยพูดถึงขนมปังเวียดนามวันก่อนค่ะน้องสาวคนเดิมอีกแล้วค่ะที่ดามีขิดของดิฉันมาจากอุดรหอบขนมปังมาให้สองถุงใหญ่ๆแบบเยอะมากเลยค่ะซึ่งถามว่าสามารถทำเป็นของหวานใส่แยมใส่ซอสต่างๆที่เป็นซอสมะพร้าว
เออแต่อร่อยจริงอร่อยจริงเออ อืม
ซอสสตรอเบอรี่ต่างๆใส่ได้นะคะ จริงๆแล้วขนมปังเวียดนามก็คือขนมปัง
อืม
ฝรั่งเศสชนิดหนึ่งแหละค่ะที่เราสามารถไปเปลี่ยนแปลงได้ทั้งเป็นคาวและหวานได้เป็นของทานเล่นได้นะคะ
อ่า
อบให้กรอบก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย มูลค่าเนี่ยมันขึ้นขึ้นอยู่กับการ create ของเรา ถ้าเราจะทำซอสอะไรสักชนิดหนึ่งอะเราลองคิดขึ้นมาว่าซอสอันเนี้ยเวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรนะคะ
อืม
ซอสมะพร้าวก็น่าสนใจ
ค่ะ
นะคะ ซอสมะพร้าวอ่อนก็น่าสนใจคล้ายๆกับซอสที่เราราดบนเค้กอะค่ะเค้กมะพร้าว
อืมอืมอ่า
แต่เราเคี่ยวให้มันเข้มข้นแล้วเราใส่มะพร้าวเป็นชิ้นมะพร้าวก็ไปซื้อมันมี frozen นะคะ
อืม
ไปบอกเขาว่ามะพร้าวชั้นครึ่ง ชั้นครึ่งมันก็จะมีความหนานิดหนึ่งแล้วก็นุ่มอร่อยค่ะ
อืม
ลองลองทำดู
เอามากวนใช่ไหม
ถ้า ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ สอบถามเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าส้มเอามาให้นะคะ
อาทิตย์หน้าจะเอาสูตรมาให้นะคะซอสมะพร้าว
ค่ะจะเอาสูตรมาให้ลองลองดูก่อนนะคะว่าว่าสนใจไหมถ้าใครอยากทำเป็นอาชีพ
อืม
ลองนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าอยากเป็นอาชีพอยากได้ซอสอะไรบ้าง บอกเข้ามาค่ะ เดี๋ยวส้มเอามาให้นะคะ แล้วลองไปทำดู
คำถาม คำถามที่ต่อเนื่องมาเลยกับขนมปังเวียดนามขนมปังฝรั่งเศสนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีความแข็งเนื้อสัมผัสมันจะแข็ง
เอ่อขนมปังเวียดนามไม่แข็งมาก
ไม่ไม่หมายถึงว่าเวลาที่ที่ทิ้งเอาไว้อะเออเวลาที่ทิ้งเอาไว้เนี่ย
อ๋ออ๋ออ่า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  ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราจะมาขายแบบ เดี่ยวๆแบบนี้ขายเราควรจะนึ่งเราควรจะอบ
ค่ะ
เราควรจะทำแบบไหน
เอ่อหมายถึงว่าขายแล้วทานเลยอ่ะต้องอบค่ะต้องอบค่ะอบค่ะ
เออขายแล้วทานเลยต้องอบใช่ไหมอืม
ขายขายแล้วทานเลยอ่ะอบเลย หรือว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตามที่เป็นเวียดนามเขาจะปิ้ง
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเราจะเป็นใส่ซอสนะคะอบแล้วแยกซอสแล้วค่อยราดซอสทาน
อ่าฮะ
อ่าแล้วถ้าเขาเอากลับไปบ้านแยกเลยค่ะ ขนมปังกับซอสแล้วก็บอกเขาว่าให้ไปอบเตาติ้ง
เออเตาติ้ง
เตาเตานั่นแหละส้มเรียกเตาติ้งเตาติ้งปุ๊บอย่าใส่ไมโครเวฟนะคะ
ค่ะ
อย่าใส่เด็ดขาดนะคะให้อบเตาติ้งอบอบเตาติ้งปุ๊บแล้วเอาซอสราดทานร้อนๆอร่อยมาก
กินไม่ได้เลย กินไม่ได้ อืม
อบให้เป็นสีเหลืองกรอบนิดๆให้เหมือนเหมือนอ่าเขาเรียกเปลือกข้างนอกอะค่ะกรอบหน่อยแล้วข้างในมันก็จะนุ่มอันนี้อร่อย
อ่า มันหอมมาก
มันหอมมากจริง
ขอบอกว่าเวลาที่เข้าเตาอบหรือเตาติ้งเล็กๆเนี่ยแล้วก็ขนมปังชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันยั่วยวนมาก
ปิ้งก็ได้นะคะปิ้งก็คือสมมุติไม่มีเตาอบก็นาบอะเขาเรียกว่านาบบนกระทะ
อ่าปิ้งก็ได้ อือฮึ
อ่านาบบนกระทะก็ได้ค่ะกระทะเทฟลอนนะคะแล้วก็เอาขนมปังไปนาบ ก็ก็คล้ายๆปิ้งนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราเรียกว่าอ่าถ้าปิ้งมันจะต้องเป็นเตาปิ้งอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่นี่เรานาบบนกระทะให้ให้มันอุ่นแล้วมันก็จะมีความกรอบหน่อยหนึ่งก็ราดซอสได้
อืมอืม เหมือนเป็นการจี่ไหมเออเป็นการจี่ขนมปังเนี่ยแหละ
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นนะอ่าฮะจะอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นได้เช่นเดียวกันค่ะถ้าไม่มีเตาติ้งแต่ตอนนี้
เออ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกบ้านมีเตาติ้งหมด อ่าฮะมีเตาอบเกือบทั้งนั้นนะคะ
เออ ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าขี้เกียจเปิดเตาอบต้องรอให้มันร้อนก็นาบกับกระทะก็ได้
เออเออก็ดีเนาะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
สะดวกดีนะคะ
ค่ะขนมปังทุกชนิดก็สามารถนาบกับกระทะได้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะอืม
อ่ะมาล่าสุดเลยศูนย์เจ็ดเก้าหกขอสูตรขนมตะโก้หน้านะตัวหน้านะ
ได้เลยค่ะ
เออตัวตัวความมันตัวเค็ม
ส้มเหมือนส้มจะมีอยู่ด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวส้มดูให้
เออ ขนมตะโก้ตัวน่ะทำโอเคแต่หน้าไม่โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวส้มทะเดี๋ยวส้มจะบอกให้ เดี๋ยวส้มน่าจะมีอยู่นะคะเดี๋ยวจะบอกให้ช่วงหน้าเดี๋ยวถ้ามีอยู่บอกให้ช่วงหน้านะคะเป็นสูตรของที่ร้านแต่ถ้าไม่มีอยู่ในนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาบอกให้นะคะ
อ่า ค่ะ ได้ นะคะเดี๋ยวน้องส้ม ค่ะเดี๋ยวจะ ช่วงเบรกอ่ะ เดี๋ยวจะหาหน้าให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตะโก้นะ
ค่ะหน้าหน้าตะโก้แต่หน้าส้มนะโอเคอยู่แล้ว
<laughs> หน้าตะโก้นะ เอออิสระ <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกตัวเขาทำแล้วมันโอเค
<laughs> อ่าฮะ
แต่หน้าเนี่ยยังไม่โอนะคะเดี๋ยวขอสูตรโอเคให้
อืม เดี๋ยวก่อนนะคะหน้าหน้ายังไม่โอเนี่ยรบกวนบอกหน่อยนะคะว่าไม่โอเคตรงไหนอ่าช่วยช่วยบอกนิดหนึ่งว่าไม่โอเคตรงไหนเข้มไปแป้งเละไปหรือว่ากวนแล้วไม่เนียนอ่าฮะมันต้องมีเหตุผลนิดหนึ่งว่าไม่โอยังไงเราเราไม่โอคนเดียวหรือว่าเพื่อนสิบคนบอกไม่โอ
มันเป็นยังไง เออ เออ อืม อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
คือ ระหว่างตัวกับหน้าตะโก้เนี่ย
อืม
อันไหนแข็งกว่ากัน
ตัวกับหน้าตะโก้พอๆกันค่ะแต่
อือฮึ
ตัวมันก็ห้ามแข็งนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่แข็งแบบว่าแล้วหน้าหน้าก็ห้ามแข็งนะบางบางที่อ่ะพอเทออกมาสมมุติว่าอยู่ออกมาปุ๊บกระจายออกจากกันเลยอ่ะอ่ะมันแข็งทั้งคู่อะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ตัวกับหน้าความเสมอต้องเท่าเท่ากันนะคะ
จริงๆก็มันก็คือตัวกะทิใช่ไหม
ใช่ตัวกะทิเลยใช่
คือตัวกะทิจะกวนกะทิยังไงใส่แป้งแค่ไหนให้มันออกมาพอดีหรือว่า
ใช่ใช่ให้มันออกมันต้องนุ่มนวลห้ามห้ามกัดไปแล้วเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อขาดอะ
อืมอืม
แบบเนื้อแป้งแตกอะค่ะถ้ากวนนานไปแป้งแตกเลยนะเออ
อ่าอ่า เออมันมันไม่เนียน
ใช่มันไม่เนียนมันหน้าหน้ามันจะแยกเหมือนแผ่นดินแยกอะค่ะ
เออ อือฮึ
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะ
อ่าแล้วก็บอกว่าทั้งสองคนเลยเจ็ดหนึ่งสองสามถามเคยกินห่อหมกที่ใช้แป้งข้าวเหนียวผสมแป้งข้าวเจ้าหรือยังติ๊งต๊อกเงียบ
เดี๋ยว <laughs> เงียบกริบ
เงียบกริบ
กริบ
เงียบกริบ <laughs> สบตากันด้วยอ่ะ
กริบเลยอะ
มันคือ
มันคือ
มันคืออาอาเชฟต้องบอกเลย
มันคือเดี๋ยวก่อน
<laughs> พี่ไม่รู้
กริบเลยอะ
<laughs> นิ่งนิ่งอึ้ง
แล้วหันหน้าไปมองกันถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายต้องได้กันแล้ว
<laughs> ปิ๊งกันแล้ว <laughs> เออไม่เคยค่ะเขาเรียกอะไรคะเนี่ย
เขาเรียกเออเขาเขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันจะต้องไม่ได้เรียกห่อหมกแน่เลยอ่ะ
ห่อหมกใช้แป้งข้าวเหนียวผสมแป้งข้าวเจ้าไม่รู้อ่ะ
ข้าวไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ต้องขอไปหาข้อมูลหน่อยนะคะอันนี้ไม่ทราบ
เออเออ นะนะนะ เออ
ไม่ทราบจริงๆเออ
ค่ะ แล้วก็คุณจอเจี๊ยบบอกว่าใช่เลยช่วงโควิดน้ำหนักตัวผมเนี่ยจากหกสิบสองตอนนี้เป็นหก
หกสิบเก้าแล้ว
<laughs> เขาจะอ้วนแล้วจอเจี๊ยบจากที่ไม่เคยน้ำหนักขึ้นมาก่อน
พี่จอเจี๊ยบนี่อยู่อุดรใช่ไหมคะพี่จอเจี๊ยบเนี่ยน้องสาวเพิ่งมาจากอุดรที่เป็นธิดามีขิดเนี่ยเขาหอบไอ้นี่แหละมาให้อ่าฮะอ่าขนมปังเวียดนามเขาหอบมาเดี๋ยวส้มว่าจะไปอุดรอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าไปแล้วจะบอกพี่จอเจี๊ยบนะคะเดี๋ยวนัดมาเจอกัน
ใช่ อ๋อขนมปังเวียดนามนี่แหละนะคะ ค่ะ เราจะได้เจอกัน เนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยน้ำหนักขึ้นไม่เคยอ้วนแบบนี้มาก่อนเจอโควิดเข้าไปตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ
อืม ขึ้นนิดเดียวเองไม่เยอะหรอก
เออ ก็เฉลี่ยที่เขาขึ้นกันเลย เฉลี่ยที่เขาขึ้นเลย ห้าถึงหก กิโลนะ
โอ้ยปกติค่ะเรื่องปกติอือเหอะเบาๆ
เออ ค่ะ นะ
สบายๆกินเข้าไปเถอะค่ะเรายังมีแรงกินอยู่
ค่ะ คุณทูบแต่งกลอนมาให้
ไหนคะ
ฉันจะฉีดวัคซีนนี้ที่เมืองชล ลองสักหนหากมีไข้คงได้เห็น
อ่าฮะ
ขอยอมเป็นไข้ที่ชนจนปวดเอ็น เผื่อจะเป็นคนที่ใช่ในใจเธอโอ้โห
อือหือ
โอ้ย
พี่ทูบนี่เขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
<laughs> อยู่เมืองชลมั้ง
อยู่เมืองชลใช่ไหมฮะโอ
สงสัย้
เดี๋ยวไปชลบุรีจะแวะหานะคะ
อ่าฮะ นะ
เออ
เออขอบคุณ
ไม่แต่บอกพี่ทูบเวลาว่าให้เขาแต่งเพลงให้เราเราจะมาเปิดในรายการไง
เอาละละเออ เป็นลิขสิทธิ์ของรายการเรานะอ่า
อ่า ใช่ใช่แต่งให้สักหนึ่งเพลงนะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆนางงามเป็นคนร้องนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากที่เปิด Woman in Love เป็นเพลงที่ชอบที่สุดในชีวิตเลยครับโอ้ยินดีนะคะ
อืมค่ะน่ารักมาก
แล้วก็ ดีใจมากที่เปิดแล้วถูกใจคุณ เอางั้นเดี๋ยวช่วงหน้า เรามีกะเพราแบบของแท้ดั้งเดิม
กะเพรากะเพราพริกแห้งซึ่ง
กะเพราพริกแห้ง
ซึ่งผัดแห้งๆเออไม่มี
อื้อหื อ
ไม่มีน้ำซอสเยิ้ม
สำหรับคนกินเนื้อนะ
ๆอืม
มันแหลมมากเนื้อสับเนี่ยนะ
มันสุด
มันสุดเลยนะ
มันสุด
แล้วก็รวมทั้งหน้าตะโก้
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาบอกกันค่ะ พักกันก่อนค่ะ
คุยกับเชฟมงลงส้มชนาการ ดำเนินรายการโดยส้มชนาการและกิ่งแก้วเภตรา ด้วยสถานการณ์ในเวลานี้บางอย่างของหลายๆคนอาจเปลี่ยนไปจากที่เคยทำงานออฟฟิศต้องเปลี่ยนมา work from home จากคนที่เคยมีสังคมอาจต้องเว้นระยะห่างแบบ social distancing มันอาจเป็นเรื่องร้ายๆแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้กำลังใจตัวเองดีไหมครับ บางทีเราอาจจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นมีเวลาดูแลต้นไม้ที่เราไม่เคยสนใจมีเวลาดูซีรีส์เรื่องโปรดที่ค้างเอาไว้และมีเวลาทบทวนตัวเองมากขึ้นเห็นไหมครับเปลี่ยนความคิดสร้างกำลังใจให้ตัวเองเพราะทุกปัญหามักมีทางออกเสมอ Active Radio FM เก้าสิบเก้า ขออยู่เคียงข้างและให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ข่าวด่วน หลังจากมีประชาชนชาว Active Radio เปิดเผยกับเราว่าฟังรายการสดไม่ทันเนื่องจากติดธุระติดงานจนพลาดส่วนสำคัญของรายการวันนี้เราหาทางแก้ให้แล้วเพราะเราเพิ่มช่องทางให้คุณได้ฟังแบบเต็มอิ่มทุกที่ทุกเวลาจะฟังย้อนหลังหรือคอนเทนต์ใหม่ๆก็รับชมได้ผ่านทาง YouTube Channel แค่ Search FM เก้าสิบเก้า Active Radio เท่านี้คุณก็จะไม่พลาดทุกรายการของทางสถานีขอบคุณและสวัสดีครับ
จะเซิ้งแบบแดเนียลสเตอริชหรือจะโยกย้ายส่ายบิดแบบเนย์มาร์ไม่ว่าจะท่าไหนคุณก็ได้
ได้ได้ประโยชน์จริงๆเพราะแค่หาเวลาขยับร่างกายในระหว่างวันหรือออกกำลังกาย สามสิบ นาทีอย่านั่งติดเก้าอี้นานเกินไปสุขภาพจะเสียนะครับด้วยความปรารถนาดี